สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามพระราชวังเดิมธนบุรีครับ
แม่น้ำที่อยู่ด้านหน้านี้คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่คือ ฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ผมยืนถ่ายภาพอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงท่าเรือวัดโพ ซึ่งเป็นท่าเรือสร้างใหม่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ด้านหน้าจะเห็นพระปรางวัดอรุณ แต่เดิมมีชื่อว่าวัดมะกอก สมัยที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อพยพผู้คนมาถึงหน้าวัดแห่งนี้เป็นเวลาเช้าพอดี จึงเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดอรุณหรือวัดแจ้ง และพระปรางที่เราเห็นสูงเด่นเป็นสง่าอยู่นี้ ในสมัยนั้นมีความสูงเพียง สิบหก เมตรเท่านั้น เพิ่งจะมาสร้างให้สูงเด่นจนถึงปัจจุบันนี้ เริ่มขุดวางรากฐานในสมัยรัชกาลที่สอง และสร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่สามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ภายหลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นำทัพทำศึกสงคราม มีชัยชนะเหนือฝ่ายกองทัพพม่า ในการรบที่ค่ายโพสามต้นแล้ว การกอบกู้เอกราชใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้น ในช่วงแรกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หมายจะฟื้นฟูเมืองกรุงศรีอยุธยา ให้กลับมาเป็นราชธานีดังเดิม แต่จากสภาพความเสียหายของบ้านเมือง และซากศพผู้คนที่ล้มตายเหลือคณานับ เป็นการยากที่จะบูรณะฟื้นฟูให้กลับมาดังเดิมได้ ในช่วงเวลานั้น สยามตกอยู่ในสภาพข้าวยากหมากแพง ราษฎรที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็มีสภาพอดอยากผอมโซ และกำลังพลของพระเจ้าตากสินมหาราชก็มีไม่เพียงพอ หากพม่ายกทัพกลับมาโจมตี ก็อาจจะไม่สามารถรักษากรุงศรีอยุธยาไว้ได้ ทรงเห็นว่าเมืองธนบุรีอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานั้น มีป้อมวิชัยเยนอยู่แล้ว เป็นชัยภูมิที่ดี อยู่ใกล้ทะเล สามารถตั้งรับข้าศึกพม่าได้ จึงทรงอพยพผู้คนและทรัพย์สินมาสร้างพระราชวังกรุงธนบุรี ณ สถานที่แห่งนี้ ใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งปีก็สร้างแล้วเสร็จ ภายหลังจากจัดการบ้านเมืองเรียบร้อยพอสมควร บรรดาแม่ทัพนายกอง ขุนนาง ข้าราชการ ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน สำนักพราหมณาจารย์ และอาณาประชาราษฎรทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันกราบบังคมทูล อัญเชิญขึ้นทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ ณ วันจันทร์ขึ้นแปดค่ำ เดือนยี่ ปีกุล ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ทรงพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่ราษฎรทั่วไปมักจะเรียกติดปากว่า พระเจ้าตากสิน หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และตั้งชื่อราชธานีใหม่นี้ว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร การปกครองสมัยกรุงธนบุรี ดัดแปลงมาจากกรุงศรีอยุธยา โดยแบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ กรุงธนบุรีเป็นศูนย์กลาง มีอัครมหาเสนาบดี ตำแหน่งเจ้าพระยาสองท่าน ได้แก่ หนึ่ง สมุหนายก เป็นอัครมหาเสนาบดีฝ่ายพลเรือน สอง สมุหพระกลาโหม เป็นอัครมหาเสนาบดีฝ่ายทหาร ส่วนระบบจตุสดมยังคงไว้เหมือนกรุงศรีอยุธยา มีเสนาบดีดำรงตำแหน่งพระยาจำนวนสี่ท่าน ได้แก่ หนึ่ง กรมเวียง มีพระยายมราช ทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพระนคร สอง กรมวัง มีพระยาธรรมาธิกร ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในเขตพระราชฐาน สาม กรมคลัง มีพระยาโกษาธิบดี ทำหน้าที่ดูแลการซื้อขายสินค้า ภายหลังได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลหัวเมืองฝ่ายตะวันออกด้วย สี่ กรมนา มีพระยาพลเทพ ทำหน้าที่ดูแลการเกษตรกรรม หรือการประกอบอาชีพของราษฎร มาถึงท้องพระโรงหรือวินิจฉัย ถูกใช้เป็นที่ออกว่าราชการและให้ขุนนางเข้าเฝ้า รวมทั้งใช้ประกอบพิธีสำคัญต่างๆ สันนิษฐานว่าท้องพระโรงในสมัยกรุงธนบุรีนั้น ทำด้วยไม้ไม่มีฝากันรอบ ผังอาคารเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว ยี่สิบสาม เมตร กว้าง สิบสาม เมตร วางด้านยาวอาคารไปตามแนวทิศเหนือ ภายในโถงท้องพระโรงแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วนได้แก่ หนึ่ง ส่วนในประธาน เป็นพื้นที่ตอนกลางของอาคาร ระหว่างเสาร่วมใน สิบเจ็ด เมตร กว้าง แปด เมตร มีเสาไม้กลมสองแถว แถวละแปดต้น เพดานเป็นฝ้าไม้ตีชน ปูพื้นด้วยกระเบื้องดินเผา สอง ส่วนเฉลียงต่ำ ถัดออกมาจากส่วนในประธาน มีเสาไม้กลมโดยรอบ ฝ้าไม้ตีเอียง ตามแนวลาดของหลังคา สาม ส่วนมุกเด็ด ใช้เป็นที่ประทับขณะเสด็จออกว่าราชการ สองข้าง มีอัฒจันทร์ทางขึ้นลง พื้นปูมุกเด็ดด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่ หลังคาเป็นทรงไทย มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผาสีส้ม หน้าจั่วประดับด้วยเครื่องลำยอง ช่อฟ้า ใบละกา หางหงส์ และนาคสะดุ้งระฆังที่อยู่ด้านหน้านี้ คือระฆังจีนโบราณพระวิมานที่ประทับหรือพระที่นั่งขวาง บริเวณด้านในนี้ห้ามถ่ายภาพ ใช้เป็นที่ประทับบรรทมของพระมหากษัตริย์ ต่อเชื่อมมาจากพื้นที่อาคารห้องโถง ผังอาคารทั้งหมดเป็นรูปตรีมุข ภายในพระวิมานที่ประทับ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วน คือ หนึ่ง ห้องโถงกลาง สอง เฉลียงด้านทิศเหนือ สาม เฉลียงด้านทิศใต้แต่เดิมสมัยกรุงธนบุรีนั้น ท้องพระโรงสร้างด้วยไม้ทั้งหมด ปัจจุบันนี้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ แบบก่ออิฐถือปูน ปูพื้นด้วยหินอ่อน การปกครองส่วนภูมิภาคสมัยกรุงธนบุรีนั้นมีสามแบบคือ หนึ่ง หัวเมืองชั้นในจะมีผู้รั้งเมืองเป็นผู้ปกครอง โดยอยู่รอบๆไม่ไกลจากราชธานี สอง เมืองพระยามหานคร จะแบ่งออกเป็นเมืองเอก เมืองโท เมืองตรี เมืองจัตวา มีเจ้าเมืองเป็นผู้ปกครอง สาม เมืองประเทศราช คือเมืองที่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้แก่กรุงธนบุรี ซึ่งในขณะนั้นจะมี นครศรีธรรมราช เชียงแสน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน ปัตตานี ไซบุรี ตรังกานู มะริด ตะนาวศรี พุทไธมาศ พนมเปญ สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด จำปาสัก หลวงพระบาง เวียงจันทน์ เป็นต้นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือศาลเจ้าตาก ภายในศาลประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลหลังปัจจุบันนี้สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แทนศาลหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมเก๋งทรงอเมริกันสูงสองชั้น เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเเก้าสิบสี่ อาคารหลังนี้ถือว่าเป็นอาคารแบบตะวันตกหลังแรก ที่สร้างขึ้น ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ อาคารหลังนี้ตกแต่งด้วยสีเขียวอ่อน เพราะเป็นสีของความสูงศักดิ์ในสมัยนั้น ชั้นบนเคยเป็นที่ประทับของเจ้านาย ส่วนชั้นล่างเป็นที่อยู่ของข้าราชบริพาร สมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนแรก รวมถึง ทรงเป็นผู้คิดตำราปืนใหญ่ของไทย อาคารท้องพระโรงอีกด้าน ซึ่งเป็นรูปตรีมุขหรือรูปตัวที ด้านทิศเหนือจะเป็นท้องพระโรงรูปด้านหางของตัวที ส่วนด้านนี้อยู่ทางทิศใต้ เป็นรูปด้านขวางของตัวที เรียกว่าพระที่นั่งขวาง เป็นส่วนพระราชมณเฑียร อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ อาคารเรือนเขียว สร้างสมัยหลังพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี คือสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สร้างขึ้นในช่วงที่มีการปรับปรุงพระราชวังเดิม ให้เป็นโรงเรียนนายเรือ และใช้เป็นสถานพยาบาลของโรงเรียนนายเรือ ลักษณะเรือนที่มีชื่อเรียกในสมัยนั้นว่าเรือนขนมปังขิง เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง ทาสีเขียว มีจำนวนสองหลัง ประตูโรงเรียนนายเรือ หรือประตูสามสมอ
ป้อมนี้คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ เป็นป้อมสำคัญที่ใช้ป้องกันข้าศึกตามริมน้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันตก อยู่ใกล้พระราชวังกรุงธนบุรีป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อป้อมบางกอก หรือป้อมวิชัยเยน ตั้งตามชื่อของเจ้าวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอนคอนชาวกรีก ที่เป็นผู้กราบบังคมทูลให้สร้างป้อมแห่งนี้ เพื่อป้องกันเรือรบของฮอลันดาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น นอกจากจะใช้ป้องกันเรือรบที่ล่วงล้ำเข้ามาแล้ว ยังใช้เป็นด่านเก็บภาษีปากเรือด้วย โดยจะมีโซ่ขนาดใหญ่ล่ามจากป้อมนี้ข้ามไปยังป้อมอีกฝั่งที่อยู่ด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปัจจุบันได้รื้อออกไปแล้ว และเป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชินี เมื่อใครจ่ายภาษีแล้ว ก็จะปล่อยให้เรือผ่านไปโดยการหย่อนโซ่ขนาดใหญ่ลงใต้น้ำ โซ่ดังกล่าวนี้ ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นราชธานีแล้ว ทรงมีรับสั่งให้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมให้มั่นคงแข็งแรงยิ่งขึ้น และพระราชทานชื่อใหม่ว่า ป้อมวิชัยประสิทธิ์ สำหรับปืนใหญ่ในปัจจุบันนี้ จะไว้ใช้ยิงสลุต ในพิธีสำคัญต่างๆเท่านั้น ตรงที่ผมยืนอยู่นี้คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ ด้านซ้ายมือคือแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนแม่น้ำที่แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาด้านขวามือนี้ คือคลองบางหลวง ซึ่งสามารถนั่งเรือไปถึงวัดอินทารามวรวิหารได้ สถานที่ดังกล่าวนี้ คือสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มักจะเสด็จไปปฏิบัติธรรมภาวนาอยู่เป็นประจำ ระยะทางจากตรงนี้ไปประมาณสามกิโลเมตรครึ่ง ราชธานีแห่งนี้ ปกครองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า รวมระยะเวลา สิบห้า ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียว ส่วนพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เคยประทับอยู่ที่นี่ประมาณสองเดือน ในช่วงที่ย้ายเมืองหลวงไปสร้างใหม่ด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้พระราชทานพื้นที่พระราชวังเดิมธนบุรีให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนนายเรือตั้งอยู่ที่พระราชวังเดิมธนบุรีเรื่อยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จึงย้ายไปอยู่ที่สัตหีบ ในเวลาต่อมา พื้นที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ตั้ง กองบัญชาการกองทัพเรือ มาจนถึงปัจจุบัน
ตามประวัติที่ว่าต้องย้ายเมืองหลวงไปสร้างใหม่ฝั่งพระนครนั้น เพราะมีแม่น้ำกัดเซาะตลิ่ง ก็น่าจะเป็นความจริงครับ เพราะเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีก่อนนั้น ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเพียงดินธรรมดาเท่านั้น ปัจจุบันมีการเสริมกั้นคอนกรีตอย่างแน่นหนา จึงสามารถดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้อาณาเขตของพระราชวังสมัยกรุงธนบุรีนั้น มีพื้นที่ตั้งแต่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ขึ้นมาจนถึงเหนือวัดอรุณหรือวัดแจ้ง โดยรวมวัดอรุณและวัดท้ายตลาด หรือวัดโมลีโลกยาราม เข้าไปในเขตพระราชวังด้วย
ถ้าเขารักของเขายังไงก็ได้
สำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ หากท่านถูกใจ ช่วยกดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ